ครับ
สรุปพี่เบิ้มไม่ช่วยสรุปภาพรวม
ครับ
วันแรก
ครับก็ถือว่าเป็นการเล่นใน ทั้ง2แมตช์นะครับเราพยายามแล้วแต่ก็ต้องยอมรับว่าวันนี้ performance ความสามารถในการเล่นของคู่แข่งขันเนี่ยเขาก็เต็มที่แล้วก็เล่นได้ดีในแต้มสำคัญนะครับคือเราพยายามที่จะกลับมาในแต่ละช่วงอย่างเซตแรกเราอาจจะเริ่มต้นไม่ดีนักแต่ในการเล่นของกสิดิตเนี่ยเซตที่2ก็เกือบแล้วนะครับพยายามจะเอากลับมาให้ได้แต่ก็ด้วยความที่จังหวะนะครับแล้วก็การตัดสินใจการเล่นของนักกีฬาของฝ่ายนิวซีแลนด์เนี่ยเขาทำได้ดีกว่านะครับแต่เราก็เชื่อว่าเป็นแมตช์ที่สนุกแล้วก็ตื่นเต้นนะครับทำให้คนดูได้ดูว่าเราเองก็พยายามนะครับในทุกๆครั้งที่ลงแข่ง ส่วนแต้มที่2ต้องยอมรับว่าแม็กซิมัสเองในช่วงเซตแรกอาจจะยังจับจังหวะได้ไม่ดีนักนะครับเพราะคู่แข่งขันก็มีประสบการณ์นะครับโดยอันดับโลกเขาก็400 กว่านะครับถ้าพูดถึงโดย ranking เขาก็ยังดีกว่าเราอยู่นะครับในระดับหนึ่ง พอเซตที่2ดีขึ้นนะครับเกมเสิร์ฟเริ่มดีขึ้น ความพยายามในการเล่นสูงขึ้นมีโอกาสกลับมาได้ดีกว่าในเซตแรกผมคิดว่าทั้ง2แมตช์ภาพรวมเนี่ย ผมพอใจในเรื่องของ ความพยายามในการกลับมานะครับถึงแม้ผลการแข่งขันเราจะไม่สามารถชนะได้ในการเล่นทั้ง2แมตช์นะครับก็ยังพยายามต่อไปครับในวันพรุ่งนี้นะครับซึ่งคงจะเริ่มจากประเภทคู่ก่อนนะครับส่วนประเภทชายเดี่ยวชนมือเนี่ย เราก็ได้เล่นละนะเพราะการเห็นคู่แข่งขันแล้วนะครับในวันที่เราวันแรกที่เราเล่นแล้วเนี่ยก็จะสลับกันนะครับก็เป็นชนมือมันโอกาสนะครับเรายังเชื่อว่าเรายังไม่ได้จบเกมยังไม่จบนะครับเราก็พยายามเต็มที่แล้วก็เชื่อว่านักกีฬาของเราก็พยายามที่สุดเหมือนกันครับไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับโดยเฉพาะเรื่องของ สภาพร่างกายโดยรวมถือว่ายังไม่มีปัญหานะครับในการบาดเจ็บก็หวังว่าอีก3แต้มที่เหลือเนี่ยเรายังมีความหวังนะครับถึงแม้เราจะเป็นรองหรือตามอยู่ก็ตามขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับพี่เบิ้มครับ